สวัสดีค่ะ เอ่อ วันนี้เราพิเศษหน่อยนะคะ ทำหน้าที่เป็นผู้ช่วย เอ ไอ ให้กับคุณนุ OES โดยเฉพาะเลยค่ะ เราจะมาสำรวจเชิงลึกกันในหัวข้อที่หลายคนสนใจมาก ๆ ค่ะ ก็คือวิธีการนำเหรียญ OES ไปแลกเปลี่ยนกับคริปโตเคอเรนซีอื่น ๆ อย่าง USDT บนโลกของเว็บ สามจุดศูนย์ นะคะ โดยเฉพาะบนเครือข่าย Polygon เรามีข้อมูลขั้นตอนค่อนข้างละเอียดเลยค่ะ มาดูกันว่าต้องทำยังไงบ้าง แล้วก็มีข้อควรระวังอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่า
ใช่ครับ ประเด็นสำคัญเลยคือการทำความเข้าใจเงื่อนไขต่างๆ แล้วก็ปัจจัยที่จำเป็นนะครับ เพื่อให้การแลกเปลี่ยนเนี่ยมันสำเร็จได้จริงบนเว็บ สาม ไม่ใช่แค่ว่า เออ เห็นคนอื่นเขาทำได้เท่านั้น
น่าสนใจมากค่ะ งั้นเรามาเริ่มแกะประเด็นกันเลยดีกว่าค่ะ ขั้นแรกสุดเลย ข้อมูลระบุว่า OES ที่เราพูดถึงกันเนี่ยต้องเป็นเวอร์ชั่นที่อยู่บนเครือข่าย Polygon นะคะ แล้วก็คู่แลกเปลี่ยนหลักๆ ที่เขาใช้กันก็คือ USDT บน Uniswap วี สาม ซึ่งทำงานบน Polygon POS
ถูกต้องครับ นั่นก็หมายความว่าเอ่อต้องเตรียมกระเป๋า เว็บทรี ที่รองรับ Polygon ก่อน อย่างเช่น MetaMask Bitget Wallet หรือว่า Trust Wallet ก็ได้ครับ แล้วก็ต้องแน่ใจด้วยว่าตั้งค่า Network ในกระเป๋าให้เป็น Polygon หรือ Matic Mainnet เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ พอมีกระเป๋าแล้วขั้นต่อไปก็คือต้องเพิ่มเหรียญ OES เข้าไปในกระเป๋าใช่ไหมคะ ซึ่งต้องใช้ contract address ที่ถูกต้องเป๊ะๆเลยคือ ศูนย์ บี แปด ห้า ซี เอฟ แปด แปด เอฟ หก แปด ศูนย์ หนึ่ง ดี ดี เจ็ด เจ็ด เอ สอง ศูนย์ ศูนย์ สี่ แปด สาม หก เจ็ด สอง เจ็ด อี บี ห้า แปด ซี แปด อี แปด แปด สาม เอ อันนี้สำคัญมากจริง ๆ ค่ะ ต้องเช็คให้ชัวร์ว่าเป็น address นี้จริง
ใช่ครับ และนี่คือจุดที่เอ่อน่าสนใจและสำคัญที่สุดเลยครับ การที่เราจะเพิ่มเหรียญหรือว่าจะทำธุรกรรมอะไรก็แล้วแต่ ไม่ว่าจะเป็นโอนออก หรือแลกเปลี่ยน swap เนี่ยจำเป็นมาก ๆ ครับที่จะต้องมี private key หรือ seed key ของกระเป๋า เว็บทรี ใบนั้น ถ้าไม่มีก็ทำได้แค่ดูยอดครับ แต่ว่าโอนออกไม่ได้ แลกเปลี่ยนก็ไม่ได้เลย
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง หมายความว่าถ้าเหรียญ OES ที่ได้มาเนี่ยยังอยู่ในระบบของ One Ecosystem โดยตรงล่ะคะ แบบที่เรายังไม่ได้รับ private key มา
ครับ ถ้า OES ยังอยู่ในระบบของ One Ecosystem หรือแพลตฟอร์มภายในเขา โดยที่เราไม่ได้ private key หรือ seed phrase ของกระเป๋า เว็บทรี ที่เก็บเหรียญนั้นมาเนี่ย ก็คือเหรียญมันยังอยู่ในระบบกึ่งกึ่งๆ ปิด หรือ centralized นะครับ เรายังควบคุมมันบน เว็บทรี จริง ๆ ไม่ได้เลยจำเป็นต้องให้ทาง One Ecosystem เนี่ยโอนเหรียญ OES นั้นเข้ามาสู่กระเป๋า เว็บทรี ที่เราเป็นเจ้าของจริง ๆ คือเรามี private key นะครับ ถึงจะเอาไป swap บน DEX ได้
เข้าใจแล้วค่ะ คือต้องให้เหรียญออกมาอยู่ในกระเป๋าที่เราคุมเองได้จริง ๆ ก่อน ถึงจะเอาไปทำอะไรต่อได้ แล้วขั้นตอนการ swap จริง ๆ ล่ะคะ เป็นยังไงบ้าง
ครับ เมื่อ OES อยู่ในกระเป๋า เว็บทรี ของเราแล้วนะครับ บนเครือข่าย Polygon แล้วเราก็มี private key เรียบร้อย ก็ใช้ฟีเจอร์ swap ในกระเป๋าได้เลย หรือจะเชื่อมต่อกับ DEX อย่าง Uniswap ก็ได้ เลือกแลกจาก OES ไปเป็น USDT ระบบมันก็จะไปค้นหาสภาพคล่อง หรือ liquidity จาก DEX ต่างๆ ให้ครับ
อ่ อัตราแลกเปลี่ยนณตอนนั้นอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง OES ต่อ สี่สิบสี่ถึงสี่สิบห้า USDT แต่ก็ย้ำว่าเปลี่ยนแปลงได้ตลอด แล้วก็มีเรื่อง slippage ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์แต่ต้องระวังเรื่องสภาพคล่องต่ำด้วยใช่ไหมคะ อันนี้อาจจะทำให้ slippage สูงกว่าที่คาดหรือแลกไม่ได้เลย
ใช่ครับ นี่คือความเสี่ยงสำคัญมาก ๆ ที่ต้องรู้เลยนะครับ OES เนี่ยถูกจัดเป็นโทเค็นความเสี่ยงสูงหรือ High Risk Token แล้วก็สภาพคล่องหรือ Liquidity ใน pool เนี่ยต่ำมากจริง ๆ ครับ อาจจะทำให้แลกได้ยาก หรือราคาแตกต่างจากตลาดมาก ๆ เพราะงั้นผู้ใช้ควรจะต้องศึกษาข้อมูลด้วยตัวเอง หรือ DYOR อย่างละเอียดมาก ๆ ก่อนตัดสินใจครับ
นอกจากนี้ยังต้องมีเหรียญ Matic ติดกระเป๋าไว้เล็กน้อยด้วย เพื่อจ่ายเป็นค่าแก๊สหรือค่าธรรมเนียมในการทำธุรกรรมบนเครือข่าย Polygon
ใช่ครับ อันนี้จำเป็นเหมือนกัน เหมือนเป็นค่าผ่านทาง เวลาเราทำอะไรบนบล็อกเชนก็ต้องมีค่าแก๊สเสมอครับ เล็ก ๆ น้อย
ค่ะ แล้วขั้นตอนการยืนยันล่ะคะ ก่อนจะ swap จริง
อ้อครับ ก่อนจะกด swap จริง ๆ เนี่ย ส่วนใหญ่จะต้องกด approve ก่อน เป็นการอนุญาตให้ smart contract ของ DEX เข้าถึงเหรียญ OES ในกระเป๋าเราได้ พอ approve เสร็จแล้วถึงจะกด swap เพื่อยืนยันการแลกเปลี่ยน ก็ต้องดูรายละเอียดดีๆ นะครับ ทั้งจำนวน อัตราแลกเปลี่ยน slippage ที่เรารับได้ และก็ค่าแก๊สที่ต้องจ่าย
ๆ สรุปก็คือถ้าเห็นคนอื่นแลก OES เป็น USDT บน เว็บทรี ได้เนี่ย แสดงว่าเขามีองค์ประกอบครบเลย คือมี OES ในกระเป๋า เว็บทรี ที่ตัวเองคุม มี private key เหรียญนั้นเป็นเวอร์ชั่นบน Polygon แน่นอน มี Matic พอจ่ายค่าแก๊ส แล้วก็เชื่อมต่อกับ DEX ที่รองรับได้
ถูกต้องครับ แล้วถ้าหากว่าเจอปัญหาเรื่องสภาพคล่องไม่พอบน DEX หนึ่ง ข้อมูลก็แนะนำให้ลองใช้พวก DEX Aggregator อย่างเช่น หนึ่ง inch ดูครับ มันอาจจะช่วยหาเส้นทางการแลกเปลี่ยนที่ดีกว่าผ่านหลาย ๆ แพลตฟอร์มได้ แต่ก็ยังอยู่ภายใต้ข้อจำกัดเรื่องสภาพคล่องโดยรวมของ OES อยู่ดีนะครับ
เอาละค่ะ สรุปสั้นๆ อีกครั้งนะคะสำหรับคุณนุ OES และผู้ที่สนใจ การจะแลก OES เป็น USDT บน เว็บทรี ได้นั้น หัวใจสำคัญก็คือ หนึ่ง. คุณต้องมี private key ของกระเป๋า เว็บทรี ที่เก็บ OES นั้นจริง
ครับผมสำคัญสุด
ๆ สอง. เหรียญ OES ต้องถูกโอนจากระบบเดิมเข้ามาอยู่ในกระเป๋า เว็บทรี ของคุณบนเครือข่าย Polygon แล้วจริง ๆ ใช้ contract address ที่ถูกต้องนะคะ ศูนย์ เอ็กซ์ บี แปด ห้า ซี แปดสาม เอ เอเจ็ด
ครับ ต้องออกมาอยู่ในมือเราจริง
สาม. ต้องมีเหรียญ Matic สำหรับจ่ายค่าแก๊ส
ๆ ใช่ครับ ขาดไม่ได้
และ สี่ ต้องเชื่อมต่อกับ DEX ที่รองรับและมีสภาพคล่อง เช่น ผ่าน Bitget Wallet MetaMask หรือ หนึ่ง Inch
และก็อย่าลืมนะครับว่า OES ถูกระบุว่าเป็นโทเค็นความเสี่ยงสูง และมีสภาพคล่องต่ำมาก ๆ การศึกษาข้อมูลและความเสี่ยงด้วยตัวเอง เป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งเลยครับ
ค่ะ นี่ก็น่าจะเป็นภาพรวมที่ชัดเจนขึ้นนะคะ ทีนี้คำถามที่เราอยากทิ้งท้ายให้ไปลองคิดกันต่อก็คือ เมื่อพิจารณาถึงเงื่อนไขการควบคุมเหรียญผ่าน private key และการต้องโอนออกจากระบบภายในก่อน ถึงจะมาใช้บน เว็บ สาม จริง ๆ ได้เนี่ย ระดับความเป็น decentralized หรือการกระจายศูนย์ที่แท้จริงของ OES สำหรับผู้ถือเหรียญทั่วไปในปัจจุบัน มันอยู่ในระดับไหนกันแน่นะคะ